ดีครับ วันนี้พบกับรายการ Master Gamer นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำรถไฟเพลงนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็คือ โอ้ย วิธีการทำรถไฟเพลงนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็คือแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็คือรถไฟแล้วก็โน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็ รางรถไฟแบบนี้นะครับ แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็รางรถไฟธรรมดานะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกก็คือให้คุณวางบล็อกไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่รู้แล้วก็อย่ามาคอมเมนต์อะไรกันเลยนะครับ ผมจะบอกสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ประโยคนี้ผมพูดบ่อยๆ แล้วก็วางนี้ไปนะครับ แล้วก็แบบนี้ ยังไงก็ได้นะครับ ผมจะเอาแบบนี้นะครับ ถ้าคุณจะให้มันเพราะๆก็คุณลองคิดเอาเองก็แล้วกันนะครับ ผมวางอย่างนี้ก็แล้วกัน คุณจะวางไงก็ได้นะครับ แต่มันต้องอย่าวาง คุณอย่าวางรางนี้ไปหมดนะครับ มีรางนี้ อย่าวางแบบทั้งรางนะครับ ให้คุณวางสลับกับรางนี้ด้วยนะครับ วางแบบนี้ก็แล้วกัน โอเค ก็แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะครับ แบบนี้ แบบนี้ โอเค แล้วก็ให้คุณวาง โน้ตบุ๊กไปตรงที่มันแบบมีรางอย่างนี้นะครับ นี่ เนี่ยแบบที่มันมีรางเนี่ยรางเนี้ย เนี่ยรางเนี้ย ส่วนรางธรรมดาอย่างนี้ไม่ต้องไปวางครับ วางเฉพาะไอ้ตรงที่มันมีรางแบบนี้ แบบนี้นะครับ แบบนี้ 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 โอเค ได้แล้วนะครับ ถ้าคุณจะทำแบบเป็นทำนองเพลงอะไรก็แบบที่มันแบบเป็นเพลง เช่นเพลง Jingle Bell อะไรนะครับ คุณก็ไปคิดเอาเองนะครับ แต่มันทำได้นะครับ แต่ผมไม่รู้ต้องทำยังไง แล้วมันก็มีวิธีการเปลี่ยนแบบเสียงดนตรีด้วยนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้มันต้องทำยังไง มันต้องติดป้ายแล้วก็ใส่อะไรไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้เหมือนกัน โอเค กดไปนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แต่มันจะไม่เพราะเท่าไหร่ ทุบยังไงวะ โอ้ย โอ้ย ขออภัยนะครับ มันจะบั๊กนะครับ โอเค มันหยุดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นแบบนี้นะครับ วางแบบนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ง่ายเดียวเลยนะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเค สวัสดีครับ